ก็เลยปาดเงาเลยให้มันตายปาดหลอดลมให้มันขาดไปเลย
แม่นบ่ เขาไม่ปลามันติด
มา
ไม่ปลามันยังไม่ได้เอาอยู่
มือ ฮัดฮัด <coughs> ฮัดใหม่มือมือใหม่นะมือใหม่มือ
เออ โง่นี่ก็ว่าไป
มือใหม่กว่าเนี่ยเออพอควบใหม่
ใหม่ทานอืมมือใหม่ อืมมือใหม่
ว้าว
มือใหม่เนาะ
เคยใหม่สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีเคยใหม่เคยใหม่กำลังคั่วเป็ดบ่
อืม ขอเป็ด
เคยใหม่คั่วเป็ดคู่กระโจนติปิดหน้าแล้วจะแต่หน้าดำโพดโพหลาย
ยัง
อ่ะตัว
บ่ดำดอก
บรอ
ฮ้อนเนาะมันฮ้อนแบบนี้เลย
มันค่ำแล้ว เออ
เนาะต้องเว้นเนาะเขาบ่ใส่เสื้ออืม
ถ้าถ้าเพิ่งอีกสักพักหนึ่งเนี่ยตายได้ล้มลงจะหน่อย
มันหายใจบ่ออก
หายใจบ่ออก
ปิดบิดชิดกระดอกกระเดี่ย ป้าเพิ่นย่านหน้าเพิ่นดำเนาะ
ลงไปหมด หากินได้เลยครับ ถอดเอาในเฮ็ดอันหนานะ
เห็ดเป็ดที่บ่เลือดแปลงเอาแซ่บๆได้
เดี๋ยวผู้สาวเห็นก็สิตกใจ
โอ้ยแซ่บแน่นอนหาประกัน
บักตัวดินมันยังกับบุให้เขาอีเตยซื้อมาให้
เด้อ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 สิให้
เออตัวดินบักพริกดิบมีอยู่บ่
บ่มีกันบุ <coughs> คนกินแต่บักผิงหาบ่ได้ซื้อ
ออกแล้วตีนมัน มือน่ะจะหาแล้ว
ห้องครัว
ตีนมาออกมาถอดเกิบ มาถอดเกิบเป็ด
หลังบ้านก็สิเป็น นาข้าวนะครับป้าเขียวงามขนาด อืม เปิดหน้าต่างให้ลงมาก็จะเป็นนาเขาพี่น้องแล้วเขาเจ้าดำนาจนเขียวไปแล้ว ทางบ้านพอล ล่าหักกระตกกลางพี่เขาดำนาเลยพี่น้องเขาตกก่อนหมู นี่จ้ะ กำลังเผาเป็ดอยู่จ้ะพี่น้องกำลังสิกินเป็ด หมูผลมาเผาเป็ดอาคาสิมาร่วมยินดีกับหมูติ เคยใหม่บ่ผมดีก็เคยใหม่บ่
แม่นแม่นแล้ว
<laughs> ที่เจ้าของได้ได้สิเอาสบัดนี้
โอ้ยยังโดนจริง
อายุจักปีแล้วนี่
อายุสิบเอ็ด
เอาจักสามสิบจังเอาเนาะ
โอ้ยเกิน
โอ้สี่สิบก็ได้ดอก
เรียกลูกตอนเฒ่าสิเป็นหยัง อย่าจะเลือกหลายหลายเดี๋ยวผู้สาวสิไอ้ไอ้เกาะมือนั่นมือวันเกิดน่ะจักผู้ใดไปไก่ลงเฟซไอ้เกาะ
เกิน
ลงเฟซไอ้เกาะไอ้
ยังวะ
เจ้าเล็ดไอ้เกาะสาวหักเจ้าละละไอ้เกาะเจ้าเล็ดโตโพดบ่ว่าไอ้เกาะ
ยังวะ
อ๋อยังคล้ายๆแบบนี้แหละ
เออประมาณนั่นแหละประมาณแบบ
สาวหักละแหละเจ้าเล่นโตโพดไอ้ประมาณนี้ล่ะ
แบบผู้สาวหักแล้วแหละเจ้ารอเลยแหละเออรอแล้วผู้สาวมักเจ้าอยู่แล้วล่ะเออประมาณนั้น
สาวมักละละเออ <laughs>
เพิ่นนี่ยังก็วะ
เปิดลงเฟซ
เพิ่นห่วงงามมานะ
เออ ตาย
นี่ย่างได้มือคั่วรออยู่เดี๋ยวนี้
ใจเย็น
<laughs> หิวแล้วนี่ สิคั่วเลยนี่
เด็กจะเป็นแบบโอเล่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  หมู่เพิ่นพี่น้อง
โสดโสด
โสดป่ะ แน่ใจว่าโสด
ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า
ป้าเถอะบอกร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
บ่ย่านเขาเสียใจติเคยบอกเลย
อือฮึ
เออเนาะ จากว่ามีจะได้ผู้สาวเขามาเบิ่งมาฟังแบบว่าเสียใจว่าผิดกันจ้าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อ้าว
นี่อันอิหยังเขาวะรถดีเข้ามาแล้ว
รสดี เสตาเป็ดจะกินตาเป็ดจะกินตั้งแต่มื้อก่อนแล้ว
เจ้มันอยากต้าเป็ดกับจ้านหายเลย เขาอยู่หุ่นเนาะ
ตาเป็ดสละโสดจ้ะ อีกมือสองมือก็สิไปอยู่บ้านนาให้ปังเลยนะคะ
<laughs> มันได้อยู่บ้าน
ก็จะได้ห่างกับบ้านเลย
ได้แล้วบ่มีหมู่เที่ยว
อยู่ดีหมู่ก็ย้ายบ้านนั่นแหละ
อืมไปอยู่ก็ง่ายได้
ตายแล้วหมู่ย้ายบ้านหนีปะแบบนี้
บ่มีหมู่ปาร์ตี้ละบัดนี้
หมู่ย้ายบ้านหนีปะ
หมู่ง่ายแล้ว เหลือแต่ผู้เดียวต้องต้อง
เป็ดตัวนี้ก็สิอยู่สองร้อยห้าสิบบาท
ว่าไปเก็บผักหอมหน่อยเด้อ
สองกิโลสองกิโลไป
หอมมันอ๋อ
หอมมาโรยพร้อมนะหอม หอมลาบหอมเสริมบ่มีบ่
หอมนั่นแหละหอม หอมหอมเชิมนะมันหนันคิ้ว
บ่
เอาหอมปอมเอา
มีบ่หอมป้อมหอมป้อมก็ได้
เอาหอมปอมเอามันจะหมดคิ้ว
โอ้ห่วงบ่ลกเนาะ
ไป
แถวนี้ก็มีรถเก๋งหลายนะ
ไผไผเป็นคนเฮ็ดหัว
ขนาดทางบ่ดียังมีรถเก๋งหลายเราเห็นผ่านหลายคันเลย
อย่างมันหัวเฮาบ่ได้เอา
รถเก๋งบ้านเหินหินบ่
เสียมึงสิกินหัวตาหัวทาบีบ่
หัวทาบีก็ได้นะ ตัดไป
เฮ็ดหยัง
หัวทาบีเลย
ไปกินหัวทาบี
จักเลยบ่เคยกิน
หัวทาบีมันก็เปื้อนแล้ว
มันขมบ่
มันสิแบบแบบออกหวานๆขมๆหน่อยหนึ่งเด้อทาบี
โอ้กินบ่เป็นกินแล้วได้บ่กินหัวเป็ด จะกินแต่ต้าอย่างเดียวได้นี่นะย่างยังบ่ค่อยอยากเลย
จะห่วงนะ
เสียเล่อยากกินแต่หุ้งขี้มัน
โอ้ยบ่ใส่แล้วบ่ใส่
ดากดากเออตูด ตูดเป็ดจน
เกิดมาบ่เคยกินก้นเป็ดก้นไก่
แซ่บอยู่จิตใจบ่
บ่บ่บ่ บ่มัก
ตูดเป็ดตูดไก่ดิตูดไก่ก็แซ่บได้
บ่มักเลย
อืมแซ่บนะ
เป็ดอยู่นะหวายดีใจ
เดี๋ยวก็ อยากเกี่ยวอยากกับเป็ดจะนะว่าเออเป็ดนะว่าแซ่บบ่
โอ้ยบอลเล่มันไปสองมือติดเนาะ
โอ้น่ะนั่นนั่นน่ะสิไปอยู่ใกล้กันแท้บ่ ผู้หนึ่งนะให้ปังผู้หนึ่งสินะว่าซะ
จักมัน
สิไปโซนเดียวกันบ่จักหมู่กันนะ
บ้าจังว่าเด้อบ่ได้นอนเด้ออนาคต
อืมบ่แน่นอนอนาคต
บ่แน่นอนนะ
แต่สิไปโซนเดียวกันแต่สิไปเป็นเคยผู้ไทยอ๋อ
ขนาดนี้ยัง ขนาดนี้
ลางเทื่ออาจสิยับไปแถวนั้นให้ฟังก็ได้
บ่ดะ จะไปเว้าอย่าไปนาหอยปังสิแท้ไผเนาะภาษาหอยปังแบบนี้
จังว่าจังอนาคตบ่แน่นอนนะ
จะต้องไปสืบสาวลาวเลือกอะไรแบบนี้ แต่ว่าสิยับไปเที่ยวนาหอยปังจะไปสืบสาวลาวเลือกอะไรเด้อแบบนี้
สีมันคือเป็นตาแสบใช่ปะ
ไอ้ออมไอ้ห้อยบ่
แล้วมึงก็ ตีนนั่นย่างนะเฮ้ย
อย่าง
ย่างแล้วก็เอาเนื้อ ปีกก็ย่างนะ
เนี่ย
เดี๋ยวอร่อยอยู่
ย่างตูดมานานไหน
เป็นยังกับเติร์ดเป็ด
คือมักใช่ปะ
มันมันตอนเนาะ
มันแซ่บชุดเขาอ่ะ
เด็กน้อย
กินตูดมันมันได้ล่ะ
เขาบอกว่าคนที่มากินแบบพวกอันนี้นะมันแสบสุดมันมันสุดในตูด
ก็แม่นอยู่นะ
เว้ยแต่เขาย่างตูดไก่ขายมันก็ได้
ขอไปเอาผัก
เผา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 ค่ะเดี๋ยวมันสิเด็ก
เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวอะ
บ่ได้เฮ็ด
เนาะไปเมืองคนเห็ดนั่นสิมาแซ่บเป็นจังได๋
ต้นเห็ดกระแสบพอแล้ว ขึ้นแล้ว
เจ้าอันใด
เคยไหมบ่เฮ็ดกินแซ่บนะ
โอ้ย
คนเห็ดกระแสบพอแล้ว อันนี้สิเป็ด
มาลองเบิ่ง
ออกคนเฮ็ดก็แซ่บพอแล้ว
อืมคนเห็ดกระแสบพอแล้ว
แต่เป็ดอะบ่ได้แซ่บ
เอ๊ะ
ยังสิเป็ดโอ้ย
ไอ้ตาเป็ดบ่ได้แซ่บแต่คนเฮ็ดกินน่ะแซ่บ บ่แม่นตาเป็ดแซ่บ
แม่น
คนเฮ็ดแซ่บ
แซ่บ แซ่บ
คือมั่นใจว่าเจ้าของแซ่บนะ
คนเห็ดกินนะแต่
เออ
เขาบอกมาบ่เละ
แม่นบ่
หรือว่าหรือว่ามึงเอาเอง
เอาเองวะ เอาเองล้วนๆเลยวะ
ลงตัวเอง
ก็ลงตัวเอง
คือว่าแหละเนาะผมสาวญาติกันสิตีกันแล้ว
อืมพี่บอยนำบาวเล่
จะจะว่าหยังก็ <laughs> เจ้าลิ้นโตโพดเดี๋ยวสิว่าซ้ำ จะไปความหวังผู้สาวทั้งนั้นได้เลยเอ้ย
เรื่อง อย่าไปให้ความหวังทางใดได้เห็นว่ารอก็ได้
<laughs>
โอ้ย
เห็นว่ารูปหล่อบ่
ว่าไปเนาะ ไปเรื่อยๆอีกเลย
กำลังสิเตรียมเฮ็ดตาเป็ดอยู่แล้ว
ยืดสมอง
ใกล้สิแล้ว
กินแบบวัยรุ่นกินแบบวัยรุ่นกินอยู่หน้าบ้านก็จะสิแหละพี่น้อง
แม่นแบบง่ายๆชิวๆวัยรุ่น
ง่ายๆวัยรุ่นเนาะ
แบบ
หมู่คู่มันก็มากินนำค่ะเพิ่นสิสละโสดเลยหมู่คู่เลยมากินนำค่ะ กินตาเป็ดก่อนสละโสดเคยใหม่ผู้อื่นมื้อเคยใหม่ก็จะไปไทยหน้าลายนะคะ
ก็เลยกิน
นาได้เข้าปีละสาม
สลอง มาลุงก่อน
ปีละสองสามร้อยก็สิเอาแน่อยู่ดอกเคยใหม่
หัว เด็กเขา
ใครแต่เฮือนเพิ่นคนหลาย
คุณนายมันไทยวะ
เอาไปเอาลูก
ฮะ
ใครแต่เฮือนเพิ่นคนหลาย
ไทยอยู่นะ
ดำก็หลายคนเกี่ยวก็หลายคน
อ่ะยังไงใช่นะ
ใช่
ขอโทษ
ขอบคุณคุณเอื้อยคุณอายหลายๆคนเด้อที่ซอยผูกแขนเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ตัวกลาง
กำลังเตรียมอยู่สองหนุ่มกำลังเตรียมกับข้าวอยู่ฝีมือเคยใหม่นะคะ
ให้อันเจพอลล่าซิมฝีมือ
จะสิแซ่บบ่แซ่บ
กันแซ่บมื้อหน้ามากินใหม่
แซ่บกับวันศุกร์นี่แล้ว เกลือแหละเป็ดอำมาลาเบิดแล้ว
เผ็ด
สองหนุ่มกำลังเตรียมอาหารอยู่จ้ะ เป็ดสองโลโลละร้อยเนาะ
เผ็ดโลละร้อย
อยู่บ้านยังโลละเก้าสิบอยู่เด้
เนาะ
เขาเลี้ยงเป็ดขายอะเต็มเลย
หักหักเดี๋ยวนี้กับบางบอนกับแล้วแต่บางที่เขาก็ขายอัน ร้อย พันโลละเก้าสิบแปดสิบห้าสี่อย่างนี้
แม่น
อืม
จังหน่อยก็สิลงมือแล้วค่ะ ป่าเป็ดกินกับกะปิกับบักพริก
แซ่บบ่นะ
แซ่บเดี๋ยวไปน้องเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นตาเป็ดแซ่บหรือเป็ดแซ่บได้คนเฮ็ดเพิ่นบอกว่าเพิ่นแซ่บเพิ่นว่า เพิ่นมั่นใจเพิ่นแซ่บ
ไม่เอาความมั่นใจไปใส่เนาะ
อยู่ที่ดีละ
<laughs> เพิ่นมั่นใจเพิ่นแซ่บนะมีคนชมมาเพิ่นจะว่ามั่นใจเพิ่นแซ่บ
เจ้าหาใด บ่ได้เว้านั่นใด
แสดงว่ามีคนย่องเพิ่นแต่ว่าเออเจ้านี่แซ่บประมาณนี้หรือเปล่า
เขาเป็นงูเหลือมบ่
<laughs>
เอาเต้าหัว
ย่างย่างย่างเดึกแล้วค่ะบ่สุกจักเทื่อ
ใจเย็นๆใจเย็น
<laughs>
ใจเย็น
ถ้ากินเป็ดตั้งแต่ห้าโมงแลงตอนนี้สามทุ่มยังไม่ได้กินเป็ดอยู่ค่ะ เมื่อยถ่าแล้ว
ไอ้กลัวเป็ดนะมาเขากลัวให้
ๆพอเรียบร้อย
ไอ้ผู้บ่าวรูปหล่อบ่าวเล่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเป็ดน่ะแซ่บเพิ่นอันเพิ่นน่ะแซ่บกว่าเป็ดเพิ่นว่า
ปล่อยบ่เกี่ยวเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นน่ะแซ่บกว่าเป็ดเพราะมีคนย่อว่าเพิ่นน่ะแซ่บกว่าเป็ดเพิ่นว่า บ่แน่เพิ่นว่าอาจจะได้เป็นเป็ดเคยแถวน้องให้ปังผู้ใดเนาะบัดนี้
อย่ามาเฮ็ดแต่อีวัน
<laughs> อย่าเอ้ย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 
เนาะตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
สิเอาเอาเด้อกันอยากไปอยู่ใกล้กูนะ
โอ้
เฮ้ยไอ้
ใจเย็นๆใจเย็น
อันนั้น
ให้เอาดอก
นะทำว่าเราให้เอาดอก แบบ
นี่ค่ะกำลังย่างเป็ด ผ่ากินเป็ดจะเดิกยังไม่ได้กินอยู่ลอยเอ้ย เอ้ยไปบักซอกจากมุง อาบลาลงมาเลย
เห็นมาขำยังใช่ยัง
ไปแหวกกินแพ้เมืองผ่า
อยากได้อันผ่าพุ่มชุ่มฮะโซ่บ่หับ
มันบักคำแหละสิไปหาฉันไปหาเบิ่งนั้นบ่มีอันว่ะ
ฮะ
โทรไปหามันบอกว่าคำแหละหาแล้วบ่มีอันว่ะ
พม่าน่ะมีแต่เขาเป็ดจนเจ็ดโมงแลง
บ่
ขึ้นหอดสวรรค์ถูกไปอยู่
ไปซื้อบักซอกมาอื่น กำลังปิ้งเป็ดจ้ะพี่น้อง
ปักช่องผาพุ่มมันดูอยู่
ฮะ
ไปเก็บหอมเติมอีกไหม
อืม
เก็บมาเล่นร้านรสหอมเสริมนะหมักกิน
เกี่ยว
สมาโรยหนานะเอาหอมเสริมมาโรยหนา
บอสสิเสียจ้างมันมันลอย
มันบ่เห็นมันจะ
เจเจเสียดายเขาอันนั้น
มันบ่เฮ็ดแล้วมึงอย่าไปเอา
ลงใต้นะ สดาในไทยอันที่เป็นจริงนะ
บ่มีบ่แม่
เอกะ
อยู่ในสวนน่ะ
โอ้คือหอมอย่างเป็ดแต่ว่าหิวเข่าวนะก็ปล่อย
กำลังย่าง ข้าวเหนียวมาทำเด้อเพาะกำลังขึ้น แจ่วพ่อ
อ่าสุกแล้ว
มาเด้อค่ะมากินเกาเป็ดนะคะทางนี้กินก่อนแล้วนะคะ ถ้านั้นมันสุกค่อยกินนะคะ ทางพี่กินก่อนละค่ะ
จะลองให้บ่ถึกเลย
มากระถือเกล่ได้ละ
แซ่บอยู่แล้วเด้
โอ้คนเห็ดแซ่บบอกเกี่ยวกับเลือดแปลงแซ่บ สามจานสี่จานข้างในเอาแล้วบ่แบ่งไปข้างในน้ำ
กะปิ เดี๋ยวสิเอาไปให้อีพอจานนึง
อืม
ไป
เลือดแปลงนะคะมาเด้อมาเด้อกินเลือดแปลงน้ำกันจ้า
อ้าว
มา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 
รวมก็ คนจะความลับนะ
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน
แซ่บแซ่บไปก่อนแล้ว
แซ่บไปก่อน คนเห็ดแซ่บหรือว่ากับข้าวแซ่บ เละ
นั่นคือยาของละ
นี่แหละพี่น้องคือเลือดแปลงค่ะสีมือบ่าวออยกับบ่าวโอเล่นะคะสีมือเคยใหม่ อันนั้นยังโสดอยู่ค่ะใครสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะ พุ่นน่ะ
คือเคสอยู่ในกล่อง
<laughs> ยังโสดดิใครสนใจติดต่อมานะคะติบ่าวโอเล่คนหล่อ มามามาครับอันนี้มากินวันนี้ ลงมือ สลองไอ้หนุ่มๆสลองสละโสดบ่าวออยค่ะกับซีหมูคู่เพิ่นนั่นแหละค่ะ หมูหักหมูแพ้กับบ่าวโอเล่นี่แหละ จะเราก็สิตามหลังกันไปอยู่บ้านน้องให้ปัง
เด้อติ๊บเขาเด้อ
กะปิจีน
เขา แซ่บคือเก่า
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน
แซ่บนะหาประกันบ่แซ่บให้ เตะเลย
เบิ่งบ่
แซ่บแซ่บไอ้เจ๊กูคั่วก็กู
ซีมก่อนแซ่บอยู่บ่
คั่ว
ไม่ได้
เลือดบกกล้ามตื้อ น้ำนาวกะปิ พริกแซ่บแบบนี้
อื้อหือ
เป็นไงจางบ่ มามามาลงมือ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 
แซ่บอยู่แต่ขาด อันอันนะ ขาดนัวขาดเค็ม
อ้าว
ขาดไปทุกอย่าง
ขาดทุกอย่างแต่ว่าแซ่บอยู่
บ่เอาสิขาดสุยะ
ง่ายง่ายง่าย
แซ่บแซ่บเนาะ พอดีแหละกินกับกะปิกับพริก
แมนกับพริกกับพริก
มันจางไว้หน่อยนี่เรากินกะปิกับพริก
โอเคค่ะลงมือลงมือค่ะสับกับสับนี้ก็ได้จ้าพี่น้องค่ะสิลงมือแล้วค่ะ
มันเห็ดแซ่บนะ
เบิ่งคนเห็ดก็ฮู้นะแซ่บบ่แซ่บนะ
คนเห็ดอะแซ่บแต่อันนี้นะจักแซ่บบ่แซ่บ เพราะว่าบ่าวเล่เพิ่นบอกว่าคนเห็ดอะแซ่บ
เฮ้ยหกโมงเลย เป็นไปเลย
โรยมะนาว โรย แซ่บนะ เดี๋ยวฝีมือ จวด
อ่าจวดจวดแบบนี้ลงมือ
อืม